สวัสดีค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์นะคะ น้ำปลาแดก ลืมใส่พริกป่นเดี๋ยวใส่พริกป่น ไปซั่วบักค้อกินค่ะ ค้อ ซั่วบักค้อ ว้าย น้ำลายแตกน้ำลายเตียน ใส่พริกป่นก่อน ใส่พริกป่นก่อน ปลาแดก ชูรส พริกป่น เค็ดแข้ว มันส้ม บ่มักกินส้ม อันนี้เฮ็ดไว้ เพื่อปังปอน อยากกินปังปอนมากอยู่แล้ว แม่เวียงบ่มักกินบักส้มบักแซว กินได้ก็หน่วยสองหน่วย กินบ่ได้หลาย จะเห็นนี่ ส้มน้ำลายแตก น้ำลายแตกว่ามันอยากเลย <laughs> ความคิดพ้อความส้มมัน น้ำลายมันก็ แตกแบบอัตโนมัตินะ <laughs> บักค้อบักค้อ ภาษาภาคกลางจักเขาเอิ้น ว่าจั่งใดเด้อบ่รู้จัก บักค้อนี่ มะคอ <laughs> เว้าซื่อดอก บ่เห็นจักเขาเอิ้นหมากอิหยัง ต้องถามเจลีก่อน เจลีคนอรัญประเทศ ภาคตะวันออก ทางพุ้นเขาเจ้าก็เว้าแบบภาคกลางเนาะ เขาเจ้าอาจสิรู้จัก แต่บักเมา แต่บักเมานั่น เขาเจ้าเอิ้นว่าส้มกุ้งค่ะ บักเมา เจ้าเอามาตำใส่พุก ตำใส่ต้นกะพุกแหม เจ้าเอิ้นว่าส้มกุ้ง ลูกเมาเด้เนาะ แต่คนอรัญเอิ้นว่าส้มกุ้งว่าซั่น ก็ตำใส่ต้นกะพุกสู่กิน แซ่บอยู่เด้ จักพากันเห่าหยังดอก น้ำลายแตก แต่กี้นี่ มานลูกคนแรก ตำแจ่ว ตำใส่อีกะปู ตำใส่กะปูเด้ ตำแจ่วใส่กะปู แล้วก็เอาบักค้อ แล้วก็เอาค้อนี่แหละไปคุย 5 บาทนี่ สวด ส้ม เอาไว้ ส้ม สู้บ่ไหว เอาไว้ให้ปังปอนกิน